พ่อว่าแล้วแนวล้วนบละบวนครบถ้วนดีดาตกแต่งแปลงมาดวงภกามาลาเหยหอมหวนเฮา ขวมเก้ากาบกาบก่อนก่อยน้อมกาถาพันพร้อมอ้อมหอมเหล่านี้ก่อนเหล่านี้ก่อนทอนทอบมอบลงบังคมพนมก่อนเอาพรบอนนี่สุภสีดีพร้อมเฮออมโหมงันสวงสิงสันบันคันควงถ่ายเขตของคืนคืนกองคืนคืนกองเป่าห้องซองสิงเสพเสียงเพียงเอียงเลียงลายลังใหญ่ฝากไฟฝูงขาสากาดองด้วยด้วยพานผมทอนที่ผัดมิ่งบวรมิ่งบวรช่วยข้ามาสลอนมาสลอนสัพพกรเกิงเก่าแฝงเฝ้ายาสุไล พาขวัญไทยพาขวัญไทยเถิบเถินเสินมาเอกเรื่องละเรื่องตาสุขันหาพวงปุ่มเอินเอาควันมาปุ่มแหนหุ่มตุ่มหอย่อเอาพรบอนนี้สถิตยังควงขวัญ ควงขวัญสถิตยังควงขวัญ
ธุ ทุกคน ก็อนุโมทนานะครับแต่ที่สำคัญ
มาแล้วครับรถตู้มาแล้วครับ
ไม่ได้สนใจอะไร
จอดนี่นะครับพ่อไปวิ่งมาจอดวิ่งมา จอดวิ่งมา
สนใจแต่เลขรถนะ
จอดวิ่งครับเอาไปรถแต่งเลยเอานี้เลยใส่ไป
ขอให้รวย นะใครไม่เห็นก็ฟังเอา ทะเบียนรถอะไรนะ 9420อ้าวสาธุ
ถอยถอย วิ่งมาถอยถอยถอย
เบิ่งดีๆเด้อทะเบียนรถ9420
พ่อมานี่นะครับพ่อมานี่เลย
ออดออด
ถอยครับถอย อันนี้พ่อเอาเมื่ออันแบะได้พ่อจะไปเงินเลยพ่อ ว่าเลย ไปเมื่อไป เราตัวแน่พ่อนั่งนะ
เปิดประตูเปิดประตู ลงรถดิ เปิดประตูเปิดแล้ว
ก็มันนี่ก็
กุญแจกุญแจมอบกุญแจเลย รับรถ
แผงลอตเตอรี่นี่เตรียมหาเลขกันแล้วนะ
ต่อครับพี่
เดี๋ยวว่ามันนั่ง
กุญแจกุญแจขับเลยขับเลย
ขับเลย
ขึ้นปุ๊บบีบแต่เอาเลิกเอาชัยเนาะ
สาธุการนะครับเตรียมตัวสาธุการพร้อมกัน
สาธุ
มาตังใส่ เติมหน้ามาเอาน้ำพอลงหน้า
คิดว่าจะใส่เกียร์เลยแล้วก็เหยียบคันเร่ง
มนนิมนเอาเพิ่มพอลงมาเดี๋ยวนะครับ
เรียนเชิญเลยเรียนเชิญเลยนะครับลูกศิษย์ลูกหาทั้งหลาย
แล้วนี่ก็จะไม่แสนได้ไหมเอามา
เรียนเชิญเลยครับ
ยัง
มาน้ำกันเลย
现在耗子不了你，他们都往前
แม่นีด้วยประกาศให้แม่นีด้วยแม่นี30,000 บาทแล้วก็ทองคำเข็มทองคำหนัก10 บาท
เอามาเลยเอามาเลย
ถูกห้อง10 บาทแม่นี่เสียไปห้องเอาต้องแล้วแม่
แม่มณีรัตน์
แม่มณีรัตน์นะครับกุญแจรถด้วยนะครับ
แล้วก็ต้องมีเงินเติมน้ำมัน
มุนีพวกลูกหลานนายน้อมถวายเด้อพ่อเด้อน้อมถวายรถท่านหนึ่งครับให้พ่อไว้ในการใช้จ่ายแล้วก็กุญแจรถด้วยนะจ๊ะให้พ่อเดินทางในการแสวงบุญทำบุญบำรุงพุทธศาสนาต่อไปนะครับ สาธุ แม่นี่แม่นี่แม่นี่แต่แม่นี่อ่ะ
ไม่นี่อยู่สาย
แม่นี่พี่แม่นี่เรื่องนานนะครับมานี่มา เงิน30,000 บาทกับทองคำ10 บาทแม่นี่มานี่เร็วแม่คนสวยอีแม่นี่จากบ้านข้างบนโลกเลยเนี่ย สมุทรทางแต่ยุคแรกเลยนี่แม่นี่นี่ตั้งแต่ปูมายุคขอนแก่นใหม่ๆยุคกาฬสินธุ์ใหม่ๆอยู่ได้เนี่ยเชิญครับคุณแม่นี่คนสวยนะครับ แม่นี่ถวายเลยครับเงิน30,000แล้วก็ทองอีก10 บาท สาธุ เอาท้องกันแหนปวดท้องมันเกินไปล่ะ <laughs> เข็มทองคำนะครับเข็มทองคำนะครับสาธุครับ
ก็ ขอขอบคุณ ลูกหลานเนาะก็ถือว่า ได้เห็นเป็นชุดขาวแล้วนะครับ ศีลก็ไม่ได้อยู่ที่ ศีลก็ไม่ได้ว่าอยู่ที่วัดศีลให้อยู่ที่ตัวอยู่ที่ใจพระก็ให้อยู่ที่บ้านพระในใจ นะครับไม่ใช่ว่าจะต้องเป็นเสมอไปแต่วันนี้ ตามคำ ลูกหลานอยากจะให้สบาย ลำบากมามากแล้ว ก็ให้อยู่เฉยๆซะมั่ง ลูกหลานจะช่วยสร้างเอง ก็ ทำไมต้องถามว่า สึกเพราะอะไร ไม่มีเหตุผล อาจจะเป็นว่า ร่างกายไม่ค่อยสมบูรณ์ครับนั่งปลุกเสกต่อไปไม่ค่อยได้แล้ว ครับนั่งกลางคืนก็ไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับจากค่าตัว 30,000 บาทหรืออยู่ 1,000 บาทแล้วตอนนี้ <laughs> ก็ขอบคุณลูกหลานที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับก็ยังเหมือนเดิมนะไหน ก็เหมือนเดิม เป็นพระอยู่ในจิตใจลูกหลานทุกท่านอยู่แล้วนะครับก็ขอบคุณลูกหลานโดยเฉพาะ ลูกน้องเมย์แล้วก็แม่นีและอีกหลายๆท่านนะครับ โดยเฉพาะท่านอานนท์ นะครับแต่น่าน สายันรุ่นพี่สายันท่านพี่เราผู้อนุชาก็ต้องเคารพ ท่านแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับท่านพิสิทธิ์นะครับ หลายๆท่าน เพื่อนร่วมรุ่นนะครับที่มานะครับ 2/22นะครับจากสกายแลบทหารทั้งหมดนะครับเพื่อนรุ่นเดียวกันนะครับ ของ ผู้พันนะครับ อันนั้นสสนะครับแล้วก็ผู้พันสมรนะครับแล้วก็ ผู้พันหลายๆผู้พันเนาะขึ้นไปตรงนี้นั่งอยู่นี่แหละ นะครับก็เกษียณไปหมดแล้วนะครับก็ยังทำหน้าที่ต่อ ตอนนี้ก็ขอบคุณลูกหลาน ที่ให้ความเอื้อเฟื้อกรุณาทุกท่านก็ปลื้มใจแต่ไม่กล้าแสดงออก นะครับ นิ่งไว้ เดี๋ยวได้รับรถเอง ก็ขอบคุณทุกท่านมาณโอกาสนี้โอกาสหน้า ก็คงจะได้ใช้บริการกันใหม่ วาง ก็ ขอขอบคุณทุกท่านมาณโอกาสนี้ สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะภิวาทนสีลิสนิจังวุฒาปจายิโนจัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขัง อา ลัง ยายไหล Baby 越来越好，นะ来来好好好，那摆台啊，power power happy family นะแล้วก็ เป็น รับปัญญาโอเครับปัญญา โอเค ว้า
ครับผม ก็ลูกหลานลูกศิษย์นะครับตอนนี้พ่อ พ่อครูนะครับคือเรือตาปะขาว คือครูเจ้าใหญ่นะครับตอนนี้คือ หลวงปู่เฮาก็คือปู่ขาวครูเจ้าใหญ่นะครับปู่ขาวครูเจ้าใหญ่ผู้ที่รู้สึกแล้วก็ศรัทธานะครับก็ขอศรัทธาต่อไปนะครับพอเขาออกมาเพื่อที่จะทำภารกิจนะครับให้มันได้เต็มที่นะครับนะครับให้ได้เต็มที่ในการบำรุงศาสนาต่อไปนะครับออกมาเป็นชีปะขาวนะครับเพื่อที่บำรุงศาสนาเพื่อสร้าง พุทธศาสนาต่อไปนะครับ เจตนารมณ์ของหลวงปู่นะครับก็ยังเหมือนเดิมไม่ เปลี่ยนแปลงนะครับไม่เปลี่ยนแปลงนะครับก็ออกมาแค่ว่าเป็นพระกับเป็นชีปะขาวแค่นั้นนะครับในการก่อสร้างจิตความตั้งใจของพ่อก็เหมือนเดิมนะครับผม
อาจารย์โบมาแม่
น้องเรยานะครับเรียนเชิญเลยลูก
มาเร็วอาจารย์โบเร็ว เร็วเร็ว
นางรำชุดต่อไปเรียนเชิญเลยครับน้องเรยา
อาจารย์เสกฟังนี่ อาจารย์ตีมา
เพลงมาเลยครับเพลงมาเลยชุดลำของน้องเรยาลำสาวผู้ไทยนะครับ
อย่าเพิ่งไปไหนนะครับ
ครับผมขอเสียงปรบมือให้กับน้องเรยาด้วยนะครับผม
ให้ด้วยนะครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อพิชัยนะครับ160 ล้านนะครับ แม่สากล100 ล้านบาทนะครับ คุณแม่สมพรนะครับ แม่เนตรนภา100 ล้านนะครับ แม่อรไทยวัฒนะ100 ล้านบาทนะครับ คุณพ่อธนพลนะครับ100 ล้านบาทนะครับ คุณแม่ปราณี100 ล้านนะครับ นางรำสุดสวยของเรานะครับเด็กหญิงนารี
นาริยดานะครับ
ถ่ายรูปนิ่งไงน้ำเนี่ย ไปแล้ว บอกว่าจะ800ขายจะพันกับพ่อ